ดากอน
กันนั้นเลย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปไกลกันอีกแล้ว วันนี้ค่ะทุกคนเราก็จะมาพาทุกคนไปเที่ยวกันที่เวียดนามค่ะ เป็นประเทศเพื่อนบ้านและใกล้ ๆ กับเราเอง ซึ่งบอกเลยวันนี้เรามีจุดประสงค์อะไร จุดประสงค์ตามหาลาบูบูค่ะทุกคน เนื่องจากว่าตอนนี้ลาบูบูเป็นกระแสหนักมากเนาะแล้วก็มีลาบูบูสาขามาเปิดที่บานาน่าฮิลเราไม่รอช้าค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเนี่ย บินไปชมเลยว่าจะมีจริงไหม เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ทุกคนค่ะและนี้นะคะก็จะมากินอาหารมื้อแรกที่เวียดนามค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ เมื่อเราทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็พาทุกท่านมาที่ มังกรดากอนค่ะทุกคน นี่นะคะก็จะเป็นอยู่ด้านหน้าของสะพานรูปหัวใจค่ะทุกคน จะบอกว่าสวยมากใหญ่มาก ทุกคนค่ะและในค่ำคืนนี้ค่ะ ก็ยังไม่จบง่ายๆค่ะ เพราะเราจะพาทุกท่านมากินของสดกันต่อทุกคนดู ไม่สดยังไงตู้ปลาอยู่หน้าร้านอ่ะ
เขาอยากกินกุ้งมังกรน่ะ ดูดูดู รับรองสดแน่นอน
กดกล้องมา
ในระหว่างที่เรารอกุ้งมังกรนะครับ ซึ่งเขากำลังย่างอยู่ข้างนอก ตอนนี้เราก็มีเมนูแรกนะครับ ที่มาเสิร์ฟเราคือเมนูอะไรลูก หอย
หอยต้ม
ตะไคร้กลิ่นหอมมาก ดูตัวหอยใหญ่ๆสดๆเลยนะ เมื่อกี้เราไปตักกันมา
จะบอกว่าจิ้มกับน้ำจิ้มนี่อร่อยสุด
ถือว่าวันนี้ โอเคมาก เดี๋ยวขอไปกินก่อนนะ หิว
อันนี้นะคะ เราสั่ง หอยนางรมอบชีส เราจะมาเปิดหอยนางรมอบชีส ชีสไม่เหมือนบ้านเราอ่ะ เหมือนไข่อ่ะ กินก่อนนะ สิ
ชีสมันจะข้นๆนะ
แปลกดีอะค่ะ แต่อร่อยดี โอเคผ่านอยู่ กุ้งมังกร ที่เราชั่งมากิโลนึงกับอีก7 ขีดนะคะ ตัวนี้แบ่งครึ่งแล้วก็อบชีส ใกล้ได้กินแล้วอีกแป๊บเดียว
เป็นไงครับ ซื้อเองทำเอง
ซื้อเองกินเอง
ทำเองกินเอง
คนเยอะมาก
สุดยอด
โอเคยัง
เยิ้มๆอ่ะเดี๋ยวกินกับตัวเลย
กันนั้นเร็ว โอ้
อืม ดู
สุดๆเห็นแล้วฟิน จากที่เรากินมา
เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่คะ
เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่
2 ล้าน
2,146,000 บาทนะครับ
Quay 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 quay, sao mới gặp lần đầu mà đầu mình quay quay. Anh ơi anh à, anh có bùa gì mà lại làm em yêu vậy? Baby baby, em nói từ đầu baby can you stay? Mai đi coi ngày, xong cái ngày nào thì nhà mình đóng coi. Nếu như một câu nói có thể khiến anh vui.
ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะก็เป็นวันที่2แล้วนะคะที่เรายังอยู่ประเทศเวียดนามเนาะและเช้านี้ค่ะเราก็มากินข้าวที่ห้องอาหารโรงแรมคุณจะบอกว่ารสชาติเหมาะกับคนไทยเพราะมันอร่อย ทุกคนค่ะและหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จนะคะเราก็มาแวะคาเฟ่ต่อเลยค่ะ คาเฟ่น่ารักมาก
Tang tình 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 tang tang tang. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 Toan toan tính toan tình mình tình tan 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 tình. Yeah. Anh tính sao giờ đây anh tính sao?
ชีโอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเลือกซื้อหินหยก อันนี้ก็คือปีเสีย หมู่บ้านของเวียดนามที่นี่นะคะเขามี ขึ้นชื่อเรื่องการแกะสลักหินอ่อน เป็นแกะสลักหินอ่อนที่สวยที่สุดในโลก เขาก็จะมีวันเดือนปีเกิดให้เลือกด้วยว่าใครเกิดปีไหนใช้สีอะไร อันนี้ก็ มดนะคะเกิดปี 1984 1984 ของมดจะเป็นสีเหลือง สีเหลืองก็คืออันนี้
Nói thêm một câu nữa có khi khiến anh buồn. Nếu em làm như thế trong em có tốt không? Đi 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 lát đi ngay vô nhà thương, đi ngay vô nhà thương, đi ngay vô nhà anh để thương.
ตอนนี้เราอยู่ไหนลูก
ตอนนี้นะคะทุกคนเรา อุ้ยดูปูดิ
เออ ตอนนี้เรามาอยู่เป็นที่เรือกระด้งกระด้ง <laughs> ไม่กระด้ง
ตอนนี้นะคะเราหลังจากหินหยกตอนนี้เรามาโผล่กลางน้ำเลย
เออ เออ ดูสิเรือกระด้งไม่น่าเชื่อนะ มันเป็นเหมือนกระด้งแต่สามารถสะพายได้ ซึ่งก็บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย ชาวประมงก็จะใช้ในการ ออก หาของทะเลเนาะ อันนี้นะครับเราก็กำลังนั่งเรือกระด้งอยู่นะครับ มาเวียดนามแล้ว จุดหนึ่งที่ไม่ควรจะพลาดเลยนะครับ ในการก็คือการนั่งเรือกระด้งนะครับ ซึ่งถือว่า เป็นจุดไฮไลท์ของเวียดนามเลยนะครับ ถ้ามาแล้วต้องมานั่งเลยนะครับ ขอแนะนำ
ทุกคนค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ตลาดของเมืองฮอยอันค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าจุดเด่นที่นี่หนีไม่พ้นโคมไฟและน้ำดอกบัวค่ะ ซึ่งหนูนะคะมาเป็นรอบที่ 4 แล้วค่ะ จะบอกว่าสิ่งที่ถูกใจที่สุดเลยก็คือน้ำดอกบัวค่ะ มันจะอร่อยสักแค่ไหนกันเชียว ตามไปกินพร้อมๆกันเลยค่ะทุกคน
I want you to show me how to get to know someone like you, someone like
ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ เราก็เดินมาถึงร้านโคมไฟแล้วค่ะ บอกว่ามีหลายรูปแบบมาก
อันนึงประมาณ300ถึง500 บาท สวยไหมคะ ประมาณกลางวันไงเขาเปิดไฟกลางคืนก็คือจะสวยนะ
ใช่
นะคะถ้ามาฮอยอันแล้วต้องกิน ชื่อ
พิซซ่าเทียบกับพิซซ่าไทย
ดูนะ มันคือข้าวเกรียบว่าวเดี๋ยวฟังเสียงกัน
อ่า อ่า อืม จำไม่ได้แล้วจำ เดินไปเดินมานึกว่าอยู่ประเทศไทยนะแม่ค้าส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะพูด
พูดไทยได้
ไทยได้เลย
อืม มันคือเฉาก๊วย
วันนี้อากาศร้อนๆนะได้กินของเย็นๆก็
ทำไม่ได้
นะอาจจะเห็น อาจจะเห็นนะ ด้านหลังของเรา คือฝั่งนู้นจะเป็น
ทุกคนค่ะหลังจากที่เราไปกินข้าวทำอะไรกันเสร็จนะคะ เราก็มาแวะวัดกันค่ะ แน่นอนว่าไปประเทศไหนก็ไม่พ้นจากวัดแน่นอนค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมนะคะ เป็นรูปปั้นสี
But you make my world so bright, feel so right, it feels so right. And how will we ever feel that what we got is real? There's no denying, there's no denying. How will we ever see if we are meant to be? It's terrifying, it's terrifying. And how will we ever know if the love will ever grow without trying,
ทะเลเหนือ
without trying?
จากทะเลระเบิด จาก ที่ตอนที่
And how will we ever see if we are meant to be? It's terrifying, it's terrifying.
ครับผมนะแล้วก็ เมื่อกี้ผมบอกสามอย่าง คือคนอ้วนต้องใช้แว่นตาร้านขายแว่นตา
และมื้อเย็นของเราวันนี้นะคะ ก็จะเป็น BBQ ค่ะทุกคน
มื้อเย็นวันที่2เนาะ
ใช่น่ากินมากกินกัน
But this time it's more than another lot of war. This ain't the same. This ain't the same. They say love heals all.